เรื่องราวของเอ่อน้ำท่วมหนักจากพายุฝนที่ติดต่อกันหลายวัน แต่ว่าไม่ใช่ในบ้านเรานะคะ เป็นเกาะท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศสเปนค่ะ
ครับ
พาคุณผู้ชมมาต่างประเทศนะคะ เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นที่วงไหมคือรถยนต์คุณเอก
อือฮึ
รถยนต์โดนน้ำพัดออกไปในทะเลค่ะ
โอ้โดนดูดลงไปเหรอ
ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่านะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนเกาะ “กราน คานาเรียค่ะ เกาะท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศสเปน อย่างที่เห็นนะคะ มีรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยถูกกระแสน้ำแล้วก็คลื่นในทะเลซัดลอยออกไปจากฝั่ง หลังจากที่เกาะเนี่ยเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมหนักจากพายุฝนที่ติดต่อตกติดต่อกันหลายวัน เหตุการณ์นี้ก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ทีมกู้ภัยเนี่ยก็พยายามหาทางช่วยเหลือ แต่ว่าด้วยความแรงของกระแสน้ำประกอบกับคลื่นแรงด้วยนะคะทำให้การช่วยเหลือเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย สุดท้ายรถคันนี้ก็ลอยออกไปกลางทะเล เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้สูญหายนะคะ จากเหตุการณ์นี้ ขณะเดียวกันเจ้าของรถยนต์คันนี้ก็ยังไม่ออกมาแสดงตัวด้วยค่ะ ซึ่งจากการสอบปากคำของผู้เห็นเหตุการณ์ บางคนก็บอกว่ามีคนอยู่ด้านในด้วยนะแต่ไม่สามารถหนีออกมาได้
อืม
น่ากลัวนะคุณผู้ชมดูสิ
ครับ
มันดูดลงไปเลยอะ
อืม ใช่